แล้วเมื่อกี้ย่องจะไปเก็บแล้วเจอ มันต้องมีจุดที่ทำให้มันไม่เกิดใหม่สิ ถ้างั้นน่ะ ผมว่าถอดเสื้อดีกว่าว่ะ แล้วเดี๋ยววิ่งกลับบ้าน หวังว่าน่าจะไม่ตายนะ เก็บไว้นี่ก่อนนะครับ เชี่ยมีตัวเห็นเราอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีนักเวทด้วยว่ะ เชี่ยแล้ว นี่คือกลวิธีการปล้นบ้าน ศัตรู อยู่ไหนวะ เชี่ย มันมาแล้ว โอ้ เกือบบล็อกไม่ทัน ชั่ว ชั่ว โอ้ เจ็บ หอกเจอหอก หอกใครจะหักก่อน ไปอีกที อยากไปให้ครบหมู่บ้านนะ แม่งผมจะฆ่าให้หมดหมู่บ้านเลย กดไอ้นี่ดีกว่า